คณะกรรมาธิการการคมนาคมวุฒิสภาเร่งถกร่างกฎหมายการเดินเรือในน่านน้ำไทยพร้อมรับ IMO ประเมินในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สร้างมาตรฐานการเดินเรือของไทยให้เป็นไปตามหลักสากลการแก้ไขร่างกฎหมายฉบับนี้จะทำให้ไทยผ่านการประเมิน IMO หรือไม่ติดตามในมองรัฐสภา
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกันนะคะในรายการมองรัฐสภากับดิฉันชลรัศมีงาทวีสุขนะคะ วันนี้เราเจอกัน ยี่สิบ นาทีโดยประมาณนะคะ ผ่านช่องทางสถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภานะคะ ทางช่อง สิบ ค่ะ แล้วก็เว็บไซต์ ที พี แชนแนล ดอท โอ อาร์ จี แล้วก็ไลฟ์ Facebook วิทยุและโทรทัศน์รัฐสภานะคะ คุณผู้ชมยังสามารถแสดงความคิดเห็นได้เช่นเคยนะคะ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง เก้า แปด ห้า ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ สอง สอง เก้า แปด ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ ถึง หนึ่ง นะคะ แล้วก็ติดตามความเคลื่อนไหวของมองรัฐสภาได้นะคะ เดี๋ยวมี คิว อาร์ Code ขึ้นอยู่ข้างๆจอนะคะ เข้าไปสแกนปุ๊บจะเจอ ไลน์ Official ของ ที พี Channel นะคะอ่าเดี๋ยวขอ คิว อาร์ Code ขึ้นมานะคะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่เราจะได้ติดตามข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวนี่นะคะของ Official ที พี Channel นะคะ เวลานี้เองต้องบอกว่าทั่วโลกให้ความสำคัญกับมลพิษมลภาวะต่างๆที่เกิดขึ้นทางทะเลนะคะ องค์การทางทะเลระหว่างประเทศให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการทิ้งขยะในทะเลค่ะคุณผู้ชมคะมีมาตรการต่างๆที่ออกมาเพื่อที่จะป้องกันแล้วก็ลดนะคะการควบคุมภาวะมลพิษของสิ่งแวดล้อมทางทะเล รัฐภาคีก็ต้องดำเนินการควบคุมไม่ให้เรือหรือว่าแท่นที่อยู่ในทะเลอาณาเขต และก็เขตเศรษฐกิจจำเพาะรวมทั้งเรือของรัฐภาคีที่เดินอยู่ในทะเลทั่วโลกนะคะ ไทยเองเนี่ยเราอยู่ในภาคีด้วยเหมือนกัน ดังนั้นเราก็มีแนวทางที่เราจะต้องปฏิบัติด้วยเช่นกันนะคะ เราเองเนี่ยจะต้องรองรับการที่ IMO หรือว่า International นะคะ Maritime Organization เนี่ยจะเดินทางมาตรวจสอบที่ประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังนั้นนะวันนี้ถ้ามาดูเองนะคะ บ้านเราเนี่ยเรามีกฎหมายที่บังคับใช้อยู่เนี่ยอาจจะยังไม่ครอบคลุมไม่เพียงพอสำหรับการที่จะให้เป็นไปตามกฎกติกามารยาทของสากล ดังนั้นก็ต้องให้มีการแก้ไขเพิ่มเติมกฎหมายว่าด้วยการเดินเรือในน่านน้ำไทย ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการพิจารณาของคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างพระราชบัญญัติการเดินเรือในน่านน้ำไทยนะคะ เราต้องเร่งแก้กฎหมายให้ทันอย่างที่บอกว่าภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ความคืบหน้าขณะนี้เป็นยังไงบ้าง เช้านี้เราจะมาอัปเดตกันนะคะ กับพลเรือเอกพัลลภ ตมิสานนท์สมาชิกวุฒิสภา กรรมาธิการการคมนาคม ประธานคณะอนุกรรมาธิการด้านการคมนาคมทางน้ำและการพาณิชยนาวีวุฒิสภานะคะ สวัสดีค่ะท่านพัลลภคะ
สวัสดีครับคุณสุรัศมีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ
ครับ
ก่อนจะไปถึงเรื่องของตัวกฎหมายที่เรากำลังเดินหน้าในการที่จะปรับปรุงแก้ไขกัน อยากให้ท่านฉายภาพก่อนว่าเวลานี้เองเนี่ยวิกฤตปัญหาเรื่องของขยะในทะเลทั้งระดับโลกไปจนถึงประเทศไทยเนี่ยมันเป็นปัญหามากน้อยแค่ไหนคะ
ก็ต้องต้องยอมรับนะครับว่าขณะนี้นะปัญหาทางขยะทะเลเนี่ยฮะโดยเฉพาะยิ่งขยะพลาสติกเนี่ยนะครับของ
อืม
ทั่วโลกเลยเนี่ยเป็นปัญหาระดับโลกนะฮะแล้วก็ในส่วนของบ้านเราเนี่ยก็ปรากฏว่าก็มีปรากฏที่เป็นทั้งขยะทะเลมาขึ้นตามพื้นที่ต่างๆเนี่ยอยู่จำนวนมากทีเดียวนะอย่างเช่นเมื่อปลายปีหกสี่ที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีขยะจำนวนมากนะครับถูก
อืม
คลื่นซัดขึ้นมาติดชายหาดตามอุทยานแห่งชาติต่างๆเนี่ยนะฮะซึ่งขยะส่วนนี้นะฮะก็คือมาจากชุมชนเอ่อมามาจากหลายภาคส่วนด้วยกันนะฮะจากชุมชนริมฝั่งทะเลด้วยนะฮะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จากเรือที่วิ่งไปวิ่งมาในทะเลนะครับอันนี้จะเป็นที่มาถึงว่าในนานาชาติเนี่ยต้องกำหนดว่าเรือที่เดินเรือในทะเลวันหนึ่งเป็นหมื่นๆเที่ยวเนี่ยนะฮะ
อืม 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 ค่ะ อืม
คุณจะต้องเอ่อมีการกำจัดขยะอย่างไรบ้างเพื่อไม่เป็นมลพิษในทางทะเลครับครับ
อืม นะคะ คือแสดงว่าตอนนี้คือทั่วโลกเองนะคะ น่านน้ำทั่วโลกก็เจอปัญหาแบบเดียวกันหมดเลย ขยะเยอะ ถึงแม้จะมี
ใช่ครับ
ถึงแม้จะมีการ
ใช่ครับ
ออกกฎระเบียบอะไรแบบนี้ก็ตามเนี่ยเหรอคะ
ใช่ครับเพราะว่าจริงๆแล้วก็คือเป็นไปตามก็มีกฎหมายทะเลอยู่เนี่ยนะอันครอสหนึ่งเก้าแปดสองเนี่ยนะครับ
อืม อืม
ซึ่งไทยเราก็เตรียมเข้าเป็นภาคีแล้วนะครับแล้วก็ให้อำนาจของรัฐชายฝั่งเนี่ยนะครับสามารถออกกฎหมายรัฐชายฝั่งเนี่ยเข้าไปบังคับใช้นะครับเพื่อที่จะป้องกันมลพิษนะครับต้องขออนุญาตกราบเรียนว่าไม่ได้เฉพาะในขยะนะครับในเรื่องของอันนี้เนี่ยก็คือในเรื่องของการทิ้งน้ำมันสูบถ่ายน้ำมันนะครับแล้วก็สูบถ่ายของเสียต่างๆจากเรือหรือแม้กระทั่งกับมลภาวะทางอากาศจากเรือเนี่ยนะก็ควบคุมทั้งหมดเลยนะครับอันนี้ก็จำเป็นเขาเรียกว่าเป็นอนุสัญญาที่
ค่ะ อืม อืม
IMO ออกมาก็เรียกว่ามาโพมาโพนะครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะเดี๋ยว
ครับ
เดี๋ยวที่ขอภาพกราฟิกขึ้นมานะคะ เพราะว่าจะทำให้เห็นว่าขยะพลาสติกในทะเลเนี่ยที่ท่านพัลลภได้กล่าวเนี่ย
ครับ
วันนี้เองเนี่ยคือถ้าทั่วโลกเนี่ย สิบสาม ล้านตัน เดี๋ยวมาดูว่าเนี่ยจะมีประเทศที่ที่มีขยะทะเลมากที่สุด
ใช่ครับ
อันดับหนึ่งของโลกนี่คือจีนใช่ไหมคะ
ก็ทำนองที่
อืมตอนตอนนี้ถ้ามีที่ที่
ตามตามที่เป็นข่าวเนี่ยนะครับแต่ของเราของเราของเราก็ขึ้นไปเอ่ออยู่ลำดับนั่นพอสมควรทีเดียวเนี่ยนะฮะอันนี้ก็เลยจำเป็นที่จะต้องออก
อันดับหกตอนนี้อันดับหกของโลก
ครับ
โอ้ก็ถือว่าไทยเองเราก็ผลิตขยะพลาสติกไม่น้อย
ครับครับ
คือถ้าตามที่มีมีการสำรวจเอ่อถอดข้อมูลออกมาเนี่ยก็จะเป็นจีนอันดับหนึ่ง อินโดนีเซียอันดับสอง ฟิลิปปินส์อันดับสาม ตามมาด้วยเวียดนามอันดับสี่เนี่ยนะคะนะไทยเราเองเนี่ยก็ถือว่าเราก็ผลิตขยะไม่น้อยเลยนะในทะเลอยู่ที่อันดับหกนะคะ
ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
ครับ
ทีนี้
ครับ
วันนี้เองเนี่ยความคืบหน้าของร่างพระราชบัญญัติการเดินเรือในน่านน้ำไทย เราแก้ไขอะไรยังไงบ้างเพื่อที่จะให้สอดคล้องไปกับการแก้ปัญหาสิ่งต่างๆเหล่านี้ไปกับทั่วโลกคะ
คือในเรื่องของการบังคับใช้ขยะ ในการควบคุมขยะเนี่ยนะครับในส่วนของ
ค่ะ
IMO ซึ่งเราก็เป็นสมาชิกอยู่ด้วยเนี่ยเขาจะมีตัวอนุสัญญาซึ่งเราก็ ในส่วนของตัวเรื่องขยะเนี่ยเราก็ทางรัฐสภาเราให้ความเป็นชอบที่จะเข้าเป็นภาคีเมื่อปลายปีหกสี่ที่ผ่านมาแล้วเนี่ยขณะนี้อยู่ระหว่างการแก้ไขกฎหมายเพื่อจะรองรับกันนะครับซึ่งประเด็นทางด้านนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเราต้องเตรียมข้อกฎหมายเรามีความพร้อมที่จะเตรียมรับตรวจของ
อืม อืม
IMO ในกุมภาพันธ์ในปีหกหกปีหน้าเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นที่รวดเร็วที่สุดเนี่ยก็คือมาแก้ไขในพรบเดินเรือน่านน้ำไทยนะครับ
อืมอืม อ่า
โดยแก้ไขเพิ่มเติมอยู่ก็เป็นส่วนหนึ่งคือส่วนที่เขาเรียกว่าส่วนคอรหังทับสามนะฮะเพิ่มเข้ามาอีกสี่สิบเก้ามาตราด้วยกัน
อืม อืม
แล้วก็ควบคุมบังคับในเรื่องของเรือแล้วก็ของแท่นแท่นขุดเจาะแท่นปิโตรเลียมต่างๆในทะเลเนี่ยนะครับในเรื่องการทิ้งขยะลงทะเลแต่ว่าข้อประเด็นสำคัญคือขยายพื้นที่ออกขอบเขตออกไปจากเดิมที่จำกัดไว้เฉพาะในน่านน้ำไทยนะครับในเขตทะเลน่านน้ำไทยเนี่ยทะเลนาเขตเนี่ยออกไปถึงเขตเศรษฐกิจเฉพาะกลางอ่าวด้วยกันซึ่งอันนี้ทางอันคลอสหรือกฎหมายทะเลให้อำนาจรัฐชายฝั่งไว้เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นสาระสำคัญหัวใจสำคัญของตัวร่างพรบฉบับนี้ครับขยายพื้นที่ออกไปครับ
ค่ะ อืม ขยายพื้นที่ออกไปนะคะนะวันนี้อยากให้พูดถึงอาณาเขตอะไรต่างๆของประเทศไทยเนี่ยมีมากน้อยแค่ไหนยังไงที่เราจะต้องดูแลในน่านน้ำเราคะ
ครับ ครับก็อย่าง
ค่ะ
ที่ อาณาเขตทางทะเลบ้านเราเนี่ยก็ต้อง
อืม
สามแสนสองหมื่น กว่า สามพันตารางกิโลเมตรเนี่ยนะครับแล้วก็มีชายฝั่งยาวกว่า
โอ้ ค่ะ
สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม
อืม
กิโลเมตรด้วยกันนะครับ และในขณะเดียวกันเนี่ยในทะเลของเราโดยเฉพาะยิ่งอ่าวไทยเนี่ยเรามีแท่นปิโตรเลียมกว่า สามร้อยสามสิบสี่
อืม
แท่นด้วยกัน แล้วก็มีท่าเรือนะฮะซึ่งเราจะต้องควบคุมในฐานะของรัฐของรัฐเอ่อ
ค่ะ
port state และรัฐท่าเรือเนี่ย
ค่ะ
ท่าเรือขนาดที่จะรับเรือเรือเดินทะเลเนี่ย สี่ร้อยแปดสิบแปด ท่าด้วยกันนะครับเรามีเรือของเรากว่า
อืม
ห้าหมื่น ลำด้วยกันเพราะฉะนั้นในการที่จะควบคุมเอ่อทั้งเรือทั้งท่าเรือแล้วก็แท่นปิโตรเลียมทะเลได้ทั้งหมดเนี่ยต้องใส่ข้อกฎหมายแล้วก็มีการบังคับใช้กฎหมายที่เข้มงวดนะครับเพราะฉะนั้นก็จำเป็นจะต้องใช้ตัวพรบฉบับนี้ครับ
ค่ะ อืม
ในการที่จะปรับปรุงแก้ไขให้สามารถบังคับใช้ได้อย่างเต็มที่ครับครับ
ค่ะหัวใจหลักๆเลยเนี่ยก็คือเราก็ต้องการจะทำทุกอย่างให้ให้เป็นไปตามกฎกติกามารยาทเพื่อที่ว่าองค์การทางทะเลระหว่างประเทศหรือ IMO มาตรวจสอบ
ใช่ครับ
นะคะเราก็จะได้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 ไม่ผิดกฎกติกาดังนั้นวันนี้อะไรที่เราจะต้องทำบ้างคะเพื่อที่ให้เราเนี่ยจะสามารถเข้ามาตรวจสอบแล้วแล้วเราก็ทำตามกติกาที่ที่ที่สากลเขาทำกันเนี่ยค่ะ
เบื้องต้นเลยเนี่ยนะครับคือในเมื่อเราเอ่อทาง
อืม
IMO เนี่ยซึ่งเป็นองค์การทางทะเลระหว่างประเทศเนี่ยนะครับเขาออกตัวอนุสัญญานี้ขึ้นมาแล้วเราจะเข้าเป็นภาคีแล้วโดยแล้วจริงๆแล้วเนี่ยเราเข้าเป็นภาคีอยู่แล้วหลายฉบับด้วยกันเนี่ยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
สิ่งแรกเลยเนื่องจากว่าในระบบกฎหมายบ้านเราเนี่ยเราไม่ได้เอ่อเหมือนบางประเทศที่เขาเอ่อเมื่อเขายอมรับในอนุสัญญาฉบับไหนเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยเอาผ่องถ่ายมาบังคับใช้เป็นกฎหมายภายในเลยเราต้องออกกฎหมายภายในของเรารองรับอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งอันนี้ก็อยู่ในกระบวนการในการปรับปรุงแก้ไขกฎหมายภายในของเราเพื่อจะให้สอดรับกับตัวอนุสัญญาที่เราจะเข้าเป็นภาคีนะครับเพราะนั้น
อืม อื ม อืม
หัวใจแรกถ้าเขาจะมาตรวจเนี่ยดูว่า
ค่ะ
เรามีกฎหมายภายในเรารองรับหรือไม่นะครับหลังจากนั้นแล้วก็จะมาดูความพร้อมของหน่วยงานว่าจะมีเครื่องไม้เครื่องมือมีบุคคลแล้วก็มีกระบวนการกลไกในการบังคับใช้กฎหมายให้ครอบคลุมพื้นที่ต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพหรือไม่ครับหัวใจหลักๆก็อยู่
ค่ะ อืม ค่ะ
เท่านี้
ค่ะงั้นตัวกฎหมายภายในค่ะตอนนี้ตอนนี้ไปถึงไหนยังไงแล้วนะคะที่เราจะต้องดำเนินการค่ะ
ครับ ขณะนี้ตัวร่างพระราชบัญญัติการเดินเรือน่านน้ำไทยแก้ไขเนี่ยนะครับก็
ค่ะ อืม
ผ่านทางสภาผู้แทนมาส่งมาที่วุฒิสภาเมื่อ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนะครับที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ
อืม
ก็ในวุฒิสภาเราก็พิจารณาผ่านในวาระที่หนึ่งไปเรียบร้อยแล้วเมื่อวันที่สี่กรกฎาคมหกห้าที่ผ่านมานะครับแล้วก็ตั้งกรรมาธิการวิสามัญซึ่งผมก็เป็นประธานกรรมาธิการวิสามัญก็มี
อืม ค่ะ อืม
กรรมาธิการทั้งหมดทั้งสิ้น ยี่สิบเอ็ด ท่านด้วยกันนะครับ แล้วก็พิจารณาไปแล้วประชุมไปแล้วประมาณเอ่อสิบประมาณห้าครั้งด้วยกันนะครับ
อืม
ก็จะครบกำหนด หกสิบ วันภายใน ยี่สิบห้า สิงหาเนี่ยนะครับ
อา
ก็ขณะนี้เนี่ยเราก็พิจารณาไปได้เกินครึ่งแล้วนะเกินครึ่งแล้วแล้วก็มั่นใจว่าในภายใน
ค่ะ
ปิดก่อนปิดสมัยประชุมเนี่ยก็ทุกอย่างก็น่าจะเสร็จเรียบร้อยครับ
ก็คือน่าจะต้องเอ่อให้ทันสมัยประชุมนี้ต้นเดือนกันยายนก็จะเข้าที่ประชุมวุฒิสภาให้ผ่านวาระสองวาระสามถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับก็ต้องก็ต้องเอ่อต้องต้องพยายามเร่งรัดทางด้านนี้เพียงแต่ว่าขณะนี้เนี่ยเมื่อเรามาพิจารณาในรายมาตราเนี่ยนะครับเราก็พบว่ามีอาจจะมีมีบางส่วนนะครับคือเนื่องจากว่าในตัวร่างกฎหมายฉบับนี้เราแก้ไขเนี่ยเราให้สอดรับกับตัวอนุสัญญาซึ่งเป็นภาษาอังกฤษนะฮะแล้วก็มีมีข้อมูลทางเทคนิคเนี่ยค่อนข้างจะเยอะทีเดียวเรือขนาดกี่ตันกรอสร้อยตันกรอสสี่ร้อยตันกรอสนะครับขนาดความยาวสิบสองเมตรแล้วก็เรื่องการทิ้งขยงขยะต่างๆเพราะฉะนั้นบางครั้งในการพิจารณาหรือร่างขึ้นมาจากทางรัฐบาลเนี่ยอาจจะมีบางส่วนที่อาจจะ
ค่ะ อืม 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 อา
ดูอาจจะมีต้องต้องดูปรับปรุงนิดหนึ่งพอเรามาดูเจาะลึกแล้วเนี่ยอาจจะมีบางมาตรานะที่จำเป็นที่จะต้องมีการปรับปรุงแก้ไขเพิ่มเติมครับอันนี้ก็เป็นประเด็นที่อาจจะทำให้ กฎหมายเนี่ยอาจจะต้องใช้ใช้เวลาในการพิจารณาเป็นในส่วนของสภาผู้แทนอีกครั้งหนึ่งด้วยเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ มีอะไรที่ที่เป็นข้อกังวลหรือเป็นข้อห่วงใยไหมคะว่าเอ่อถ้าถึงเวลาเนี่ย IMO เข้ามาตรวจสอบเราแล้วมันอาจจะมีข้อที่ทำให้เขาเองยังยังมีความไม่แน่ใจหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยค่ะ
เรื่องนี้เนี่ยเมื่อตอนที่วุฒิสภาชุดนี้เราได้มารับหน้าที่เนี่ยนะครับแล้วก็ผมเป็นประธานอนุคมนาคมทางน้ำเนี่ยผมก็ได้ติดตามเรื่องในเรื่องนี้มานะครับตั้งแต่ในรับราชการแล้วก็ทราบว่า
อืม
IMO จะมาตรวจเราเนี่ยนะฮะขณะนี้เนื่องจากสถานการณ์โควิดเนี่ยเขาก็เลื่อนในเรื่องการตรวจมาจนถึงกุมภาพันธ์หกหกแล้วอันนี้ก็ค่อนข้างจะแน่นอนว่าในกุมภาพันธ์ปีหน้าเนี่ยเขาจะมาตรวจเราแน่นอนนะครับ
อืม
ก็เมื่อในของวุฒิสภาเองเราได้พิจารณาศึกษาในเรื่องนี้จะทำเป็นรายงานขึ้นมาว่าเราเองเนี่ยเราควรจะต้องมีการปรับปรุงแก้ไขอย่างไรบ้างแล้วก็เชิญทางหน่วยงานหลักนะฮะก็คือทางกรมเจ้าท่ามาพูดคุยให้ข้อมูลกันนะครับก็เอาตัวสิ่งที่ IMO จะมาตรวจเราทั้งในฐานะที่เราเป็น
อืม อืม
รัฐเจ้าของธงนะ flag state รัฐเจ้าของท่าเรือและ
อืม
port state แล้วก็รัฐเจ้าของท่าและของชายฝั่ง coastal state มาดู ก็ปรากฏว่ามีงานต่างๆที่จะต้องเตรียมรับตรวจเนี่ยอยู่มากพอสมควรทีเดียว
โอ้
เกี่ยวข้องกับหน่วยงานอื่นด้วยเนี่ยนะฮะ
ค่ะ อืม
ประมาณสิบสี่กระทรวงยี่สิบสามกรมด้วยกัน
โอ้โฮ
เพราะฉะนั้นตรงนี้นะก็ก็ต้องมีการติดตามแล้วก็ผมก็ได้พูดคุยกับทาง
ค่ะ
ทางออนไลน์กับทางกรมเจ้าท่าอยู่เป็นระยะระยะนะครับแล้วก็ขณะนี้เนี่ยเขาก็ได้มีวางแผน
ค่ะ
action plan ต่างๆที่จะ
อืม
ให้มีความพร้อมที่จะรับตรวจในในกุมภาพันธ์หกหกครับแต่ว่าตัวกฎหมายเนี่ยจะเป็นบันไดขั้นแรกเลยว่าเราจะสามารถ
ค่ะ อืม
พร้อมรับตรวจได้มากน้อยเท่าไหร่ครับ
ค่ะ นั่นเลยค่ะทีนั้นดังนั้นถ้ามองในมุมมองของเอาเรื่องของกฎหมายเนี่ยคิดว่าวันนี้เราจะทำทุกอย่างได้เบ็ดเสร็จเป็นไปตามที่ที่เขาต้องการได้ไหมคะในส่วนของกฎหมายก่อน part ที่หนึ่งคือเรื่องของกฎหมายก่อนเนี่ยค่ะ
ในส่วนของ MARPOL Annex ห้าเนี่ยนะครับในส่วนร่างพรบนี้ก็น่าจะครบถ้วนสมบูรณ์นะน่าจะครบถ้วนสมบูรณ์คือเราสามารถที่จะแก้ทั้ง
อืม ค่ะ อืม
สี่สิบเก้า มาตราที่จะแก้ไขเนี่ยก็น่าจะสามารถที่จะรองรับในส่วนของ MARPOL Annex ห้าได้นะครับแต่ว่าในส่วนอนุสัญญาที่
อืม
IMO เขาจะมาตรวจเนี่ยมีทั้งสิ้นประมาณหกฉบับด้วยกันหกอนุสัญญาด้วยกันนะครับในส่วน
ค่ะ
MARPOL เองเนี่ยมันจะแบ่งเป็นภาคผนวกเรียกว่า Annex ต่างๆเนี่ยอยู่ประมาณหกภาคผนวกด้วยกันอันนี้เราเราเราแค่เฉพาะภาคผนวกห้าเรื่องขยะนะครับแต่จะมีภาคผนวกหนึ่งภาคผนวกสองที่เราก็เป็นภาคีอยู่แล้วก็คือเรื่องน้ำมันนะฮะคุณจะสูบน้ำมันจากเรือทิ้งในทะเลเนี่ยไม่ได้สูบสารพิษจากในเรือเนี่ยทิ้งในทะเลเนี่ยไม่ได้ก็เป็นข้อกำหนดในส่วนนี้ด้วยอันนี้ก็คงจะต้องช่วยดูติดตามนิดหนึ่งว่า
อืมอืม ค่ะ ค่ะอ๋อ อา ค่ะ ค่ะ อืม
จะสามารถ ข้อกฎหมายเดิมที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยนะฮะเราจะสามารถควบคุมได้อย่างมีประสิทธิภาพเท่าไหร่นะครับอันนี้ก็เป็นเป็นประเด็นที่จะต้องมีการติดตามต่อไปครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อันนี้ด่านที่หนึ่งเรื่องของกฎหมาย ด่านที่สองที่ท่านกล่าวนะคะว่าหน่วยงานเกี่ยวข้อง สิบสี่ หน่วยงาน ทีนี้การบูรณาการหรือการที่จะต้องประสานทำความเข้าใจกับ สิบสี่ หน่วยงาน อันนี้มีปัญหาอุปสรรคอะไรด้วยไหมคะ
ตรงนี้คือจุดที่เป็นข้อห่วงกังวลนะครับแล้วก็โชคดีว่าเมื่อตอนช่วงปลายของสนชชุดที่แล้วเนี่ยนะครับเราได้ออกพระราชบัญญัติการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลนะครับแล้วก็มีการจะตั้งศรชลขึ้นมาศูนย์การรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลขึ้นมาที่จะบูรณาการหน่วยงานต่างๆในการที่จะบังคับใช้กฎหมายทางทะเลนะครับเพราะฉะนั้นตรงด้านนี้ก็คือก็มีกลไกมีกรอบงานทางด้านนี้อยู่แล้วเพียงแต่ว่าศรชลเนี่ยก็ไม่ได้มีอำนาจกฎตามกฎหมายไม่ได้มีกฎหมายของตัวเองขึ้นมานะฮะ
อืม ค่ะ อืมค่ะ อืม
ก็คือจะต้องเอ่อมีหน่วยงานที่ร่วมปฏิบัติงานยกยกอย่างเช่นตรงนี้ฮะของกรมเจ้าท่านะฮะเพราะฉะนั้นก็สิ่งที่จะช่วยได้ก็คือว่าพื้นที่เราขยายออกไปถึงกลางอ่าวไทยนะครับแล้วในเขตเศรษฐกิจเฉพาะเนี่ยนะครับแล้วก็บังคับใช้กับเรือเนี่ยแต่ว่าในส่วนของหน่วยงานคือบุคลากรเรือต่างๆที่จะออกไปของหน่วยงานเดียวคือกรมเจ้าท่าเนี่ยอาจจะไม่เพียงพอเพราะฉะนั้นนี้ก็ต้องมีการบูรณาการร่วมกันโดยอาศัยกรอบงานของศรชลขึ้นมาซึ่งอันนี้ก็เป็นประเด็นอันหนึ่งซึ่งจะขออนุญาตกลับเรียนว่าอาจจะจำเป็นที่ต้องแก้ไขเพิ่มเติมสักบางมาตราของตัวร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้นะฮะเพื่อให้สามารถที่จะบังคับใช้กฎหมายโดยใช้กรอบงานศรชลเข้ามาช่วยได้อย่างมีประสิทธิภาพครับอันนี้ก็ต้องเอ่อฝากไว้ยังเผื่อทางฝั่งสสเผื่อจะได้เข้าใจเพราะว่าถ้ามีการแก้ไขเนี่ยก็ยังกลับต้องกลับไปที่การพิจารณาของ
อืม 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 ค่ะ
สภาผู้แทนอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวลองฟังเสียงที่คุณผู้ชมส่งมานะคะ มีอดีตทหารเรือเหมือนกันนะคะ พลเรือตรีมีนจากอยุธยาค่ะ บอกว่าเป็นกำลังใจ นะคะให้ท่านสวนะคะบอกให้เป็นเสียงสวรรค์ปรับปรุงกฎหมายเดินเรือในน่านน้ำไทยให้มีประสิทธิภาพต่อไปนะคะนะคะ
ครับขอบคุณครับ
แล้วก็มีค่ะคุณชาญวิทย์จากสมุทรสาครค่ะบอกว่าปัญหาขยะในทะเลเนี่ยขึ้นอยู่กับจิตสำนึกของมวลมนุษยชาติเราโดยเฉพาะคนที่ทำประมงเวลาลากอวนจับสัตว์จับสัตว์น้ำแล้วก็ควรจะนำขยะขึ้นมากำจัดทิ้งด้วยไม่ใช่ปล่อยทิ้งลงทะเลอีกมันจะแก้ปัญหาปัญหาไม่ได้อืมนะคะนะ
ใช่ครับครับ
ค่ะทีนี้ส่วนหนึ่งเนี่ยคือเราออกกฎหมายบังคับใช้อะไรต่างๆแต่ในแง่ของการเดินหน้าที่เราจะทำความเข้าใจนะคะกับคนที่ได้ใช้ประโยชน์ร่วมกันในน่านน้ำทะเลไทยเนี่ยแหละค่ะนะคะเอ่อมีมีภาคประชาสังคมหรือประชาชนอะไรยังไงที่ผ่านมาที่เราได้พูดคุยด้วยไหมคะ
ก็เนื่องจากว่าในกระบวนการตรากฎหมายเนี่ยนะครับรัฐธรรมนูญมาตรา
อืม
เจ็ดสิบเจ็ด เนี่ยกำหนดเอาไว้เอาไว้แล้วนะครับว่าจะต้องรับฟังความคิดเห็นของ
อืม
ผู้เกี่ยวข้องทุกขั้นตอนนะครับทุกขั้นตอนเพราะฉะนั้นในการพิจารณาของกรรมาธิการวิสามัญเนี่ยเราก็ได้เชิญผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องแล้วก็ก็ได้ดูว่าในกระบวนการที่ผ่านมากรมเจ้าท่าหรือของสภาผู้แทนเนี่ย
ค่ะ
ได้รับฟังความคิดเห็นแล้วก็ออกทางเว็บไซต์แล้วก็เชิญประชุมหารือเนี่ยมีท่านใดที่ให้ความเห็นทักท้วงประเด็นอย่างไรบ้างนะครับ
อืม
อันนี้เราก็เชิญเชิญเข้ามาแล้วก็ให้ความเห็นดูว่าเราจะมีส่วนที่จะ ช่วยแก้ไขหรือว่าช่วยแบ่งเบา ความเดือดร้อนหรือว่าช่วยที่จะให้กฎหมายเนี่ยมีประสิทธิภาพอย่างไรบ้างยกตัวอย่างเช่นนะครับประเด็นอันหนึ่งที่สำคัญคือ
อืม
ร่างฉบับร่างที่กำลังพิจารณาอยู่ตอนนี้นะครับในส่วนตั้งแต่ที่จะพิจารณาในวันจันทร์ สัปดาห์หน้าเนี่ยครับก็จะเป็นเรื่องของบทกำหนดโทษนะครับ
อืม
ก็พูดตรงๆก็คือบทกำหนดโทษอาจจะค่อนข้างรุนแรงพอสมควรทีเดียวนะครับก็แต่ว่าไม่ไม่ถึงกับของของพรบประมงนะครับแต่ว่าก็มีโทษปรับนะครับมีโทษส่วนใหญ่ก็เป็นโทษปรับนะครับยกเว้นแต่ว่าจะมีการใช้กำลังขัดขืนเจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับซึ่งอันนี้ก็ในส่วนของโทษปรับเนี่ยในส่วนที่เป็นความผิดเกี่ยวกับอุปกรณ์ต่างๆเรื่องของการทิ้งขยะป้ายประกาศแผนจัดการขยะบันทึกการจัดการขยะเนี่ยมันก็พอสามารถที่จะพอที่จะ
อ๋อ อืม
วินิจฉัยได้ว่าผิดหรือไม่ผิดนะครับแต่ว่าบางครั้งเนี่ย ในฐานความผิดที่เกี่ยวข้องกับประสบการณ์ทักษะความคุ้นเคยต่างๆเนี่ยอันนี้ก็คงจะต้องมีการพิจารณาด้วยว่าเจ้าหน้าที่ก่อนที่จะบอกไปว่าคนประจำเรือลำนี้ไม่ได้มีทักษะเรื่องบริหารจัดการขยะทิ้งขยะไม่ถูกที่อะไรต่างๆเนี่ย มันจะต้องมีหลักเกณฑ์ในการพิจารณาตรงนี้อย่างไรบ้างอันนี้ก็ซึ่งอันนี้อันนี้ก็มีโทษปรับอยู่ด้วยนะครับนะอันนี้ก็เดี๋ยวในการพิจารณาในวันจันทร์หน้าเนี่ยก็คงจะดูนิดหนึ่งว่าในส่วนของฐานความผิดที่มันเป็นลักษณะของจิตวิสัยเรามองว่าคนนี้มีทักษะและไม่มีทักษะเนี่ย
อืม อืม อืมอืม
เราต้องมีหลักเกณฑ์อะไรอย่างไรบ้างให้ชัดเจนนะครับอันนี้ก็ก็คงจะได้พิจารณาเพื่อที่จะไม่ให้ผู้ที่ต้องปฏิบัติตามกฎหมายเนี่ยนะครับเขาเขาเขาเดือดร้อนเกิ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 นความผิดที่เขาได้ได้ได้ดำเนินการไปครับ
อืม ค่ะ ค่ะคือในมุมมองของคณะกรรมาธิการเองมองว่าสิ่งที่จะต้องปรับปรุงแก้ไขเนี่ยมันอาจจะทำให้เกิดเป็นความไม่สะดวกอะไรกับผู้ปฏิบัติด้วยไหมคะหรืออย่างคนที่จะต้องเกี่ยวข้องหรือชาวบ้านหรือคนที่อยู่ในอาชีพประมงหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยค่ะ
คือถ้าพูดถึงจริงๆเนี่ยนะครับผมพยายามนำเรียนว่าตัว
อืม
ในภาพรวมของกฎร่างกฎหมายฉบับนี้ สี่สิบเก้า มาตราเนี่ยนะฮะ ถ้าเทียบกับตัวกฎหมายเดินเรือน่านน้ำไทยในปัจจุบันเนี่ยนะครับผมขออนุญาตที่ว่าพูดตรงนะว่าเอ่อเป็นช่องที่สามารถทำให้ปฏิบัติในทะเลได้อย่างถูกต้องนะครับเพราะว่าขออนุญาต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 กราบเรียนว่าอย่างนี้ฮะพรบเดินเรือน่านน้ำไทยฉบับปัจจุบันเนี่ยซึ่งใช้มานานแล้วเนี่ยนะฮะ
ค่ะ เออ อืม
ในมาตรา หนึ่งร้อยสิบเก้า เนี่ยนะครับเขาจะกำหนดไว้เป็นบทเอ่อ บทโทษกลางๆว่าห้ามทิ้งขยะทุกประเภทเลยลงในทะเลที่จะก่อมลพิษ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงด้านนี้เนี่ยนะฮะก็คือพูดว่าเรียกว่าเวลาคุณออกเรือไปปุ๊บคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะเอาโยนอะไรลงไปทิ้งขยะลงไปในทะเลที่เกิดมลพิษได้เลยที่เท่าที่เจอเนี่ยก็จะสามารถที่ตรวจจับ
เออ
ได้นะครับแต่ว่าหลักการของ IMO เนี่ยหมายถึงว่า พูดกันโดยข้อโดยข้อมูลข้อเท็จจริงของการเดินเรือเนี่ยว่าขยะบางประเภทเนี่ยก็สามารถที่จะย่อยสลายแล้วก็ทิ้งทิ้งลงไปทะเลได้อย่างเช่นขยะอาหารเศษอาหารแต่จำเป็นต้องบดปั่นย่อยก่อน
อืม
แล้วทิ้งห่างฝั่งกี่ไมล์กี่ไมล์เท่าไหร่เราสามารถดำเนินการทำได้อย่างถูกต้องตามอันนี้เป็นมาตรฐานสากลนะครับซึ่งกฎหมายเดิมเราเนี่ยเราห้ามห้ามแบบกวาดเลยห้ามห้ามเบ็ดเสร็จเลย
อืมค่ะ เออ
นั่นก็อยู่ที่พนักงานเจ้าที่ในการที่จะวินิจฉัยก็คืออาจจะเป็นโทษกับผู้ปฏิบัติด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นกลัวกฎหมายส่วนเนี่ยเป็นคุณมากกว่านะครับคือหมายความว่าเออถ้าคุณออกไปนะแล้วคุณเอ่อบำบัดหรือกำจัดขยะถูกต้องตามข้อกฎหมายเนี่ยคุณก็สามารถที่จะเอ่ออะไรทิ้งลงไปทะเลโดยที่ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมได้ครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ฮะก็จะพูดว่าเพียงแต่ว่าเราขยายพื้นที่ออกไปจนถึงเขตเศรษฐกิจเฉพาะซึ่งไกลมากขึ้นนะครับแต่ว่ากฎหมายเดิมเนี่ยเอาแค่ในทะเลอาณาเขตซึ่งใกล้ฝั่งมากกว่าครับ
อืม ค่ะ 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 แล้วในส่วนของภาคประชาชนเองเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับกฎหมายฉบับนี้มากน้อยแค่ไหนคะ ถ้าเป็นประชาชนทั่วไปเลยค่ะ
ถ้าประชาชน
อืม
ภาคประชาชนทั่วไปนี่ก็คงจะเกี่ยวข้องเฉพาะในส่วนที่ อยู่บนภาคส่วนที่บนฝั่งเนี่ยนะครับคือขออนุญาตนำเรียนว่าเราก็จะบังคับอย่างเช่นตรงตรงท่าเรือเนี่ยเราในฐานะที่เราเป็นรัฐท่าเรือเนี่ยท่าเรือต่างๆเนี่ยก็จะเป็นที่จะต้อง จัด ให้มีสิ่งอำนวยความสะดวกมีระบบบำบัดกำจัดขยะรับจากเรือมาแล้วก็กำจัดซึ่งในส่วนนี้เนี่ยทางสภาผู้แทนเองก็ได้ให้ข้อสังเกตที่ดีมากเลยนะครับว่าควรจะเพิ่มประสิทธิภาพเนื่องจากว่าการบำบัดขยะในส่วนของ
อืม
ยี่สิบสาม จังหวัดชายชายทะเลของเราเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นซึ่งเขาจะต้องมี สิ่งอำนวยความสะดวกในการกำจัดขยะในพื้นที่อยู่แล้วเนี่ยครับเพราะฉะนั้นเมื่อกฎหมายฉบับนี้ออกมาเนี่ย อบตอบทต่างๆที่อยู่ในพื้นที่ที่มีท่าเรือทั้งท่าเรือประมงท่าเรือพาณิชย์ต่างๆเนี่ยก็น่าจะเพิ่มประสิทธิภาพตัวเองในการที่จะ ลองรองรับขยะที่เรือต่างๆจะต้องถูกบังคับเอาขึ้นมาทิ้งข้างบนบกเนี่ยนะฮะให้ให้ได้อย่างถูกต้องนะอันนี้ผมคิดว่าถ้าบูรณาการร่วมกันและเป็นในในระบบขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยก็จะทำให้การบำบัดขยะทั้งบนฝั่งแล้วก็จากในเรือเนี่ยมันได้สะดวกมากยิ่งขึ้นแล้วก็เรือเองก็พร้อมที่จะเอาขยะที่ไม่สามารถที่จะทิ้งกลางทะเลได้เนี่ยมากำจัดบนบกได้อย่างถูกต้องครับ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ นะคะ ดังนั้นถ้าวันนี้นะคะ อยากจะให้ท่านเนี่ยได้บอกไปยัง ภาคส่วนที่เกี่ยวข้องที่จะต้องมาเกี่ยวข้องกับกฎหมายฉบับนี้ในขณะที่คณะกรรมาธิการเองก็เดินหน้าจะแก้ไขกฎหมายฝากของผู้ที่เกี่ยวข้องเองมีอะไรที่พึงจะต้องเตรียมตัวหรือที่จะต้องปฏิบัติเพื่อรองรับไปสู่การที่ IMO จะมาตรวจสอบเราคะ
ครับก็ในในส่วนข้อกฎหมายฉบับนี้ผมต้องขออนุญาตนำเรียนนิดนึงว่าในส่วนของเรือเดินทะเลเนี่ยนะครับก็เนื่องจากว่า
ค่ะ
รัฐ เราเราเองก็เป็นแค่หนึ่งหนึ่งในหลายๆภาคีของของ IMO เนี่ยนะฮะซึ่งเรือเดินทะเลเองเนี่ยในส่วนผู้ปฏิบัติเนี่ยนะฮะส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็มีระบบในการที่จะดำเนินการในส่วนนี้อยู่แล้วเพราะว่า
อืม
เวลาเขาเอาเรือไปเข้าที่รัฐต่างประเทศเนี่ยเขาก็ต้องปฏิบัติตาม IMO นี่อยู่แล้วเพราะรัฐต่างประเทศนั้นเนี่ยส่วนใหญ่เขาเป็นภาคีอยู่แล้วเราก็เป็นภาคีของของอันเด็กห้าเนี่ยอาจจะค่อนข้างช้านิดหนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นในส่วนของเรือเดินทะเลเนี่ยก็ค่อนข้างจะมีมาตรฐานนะฮะที่ที่สามารถปฏิบัติตามตามข้อกฎหมายฉบับนี้ได้นะครับเพียงแต่ว่าในส่วนเฉพาะเรือเรือภายในประเทศเรือเดินทะเลชายฝั่งนะฮะอันนี้อาจจะต้องดูศึกษาในข้อกฎหมายนิดหนึ่งนะฮะแล้วก็ดูว่าจะต้องปฏิบัติอย่างไรบ้างพื้นที่ไหน
อ่า ค่ะ อืม
สามารถบำบัดขยะแล้วก็ทิ้งลงไปได้แต่พื้นที่ไหนห้ามทิ้งขยะโดยเด็ดขาด
ค่ะ
ครับซึ่งอันนี้ผมคิดว่าคงจะต้องดูดูในข้อกฎหมายให้ให้ละเอียดนิดหนึ่งนะครับแต่ อย่างที่ผมได้นำเรียนแล้วนะครับว่าถ้าพูดถึงในภาพรวมเนี่ยกฎหมายที่จะออกมาใหม่เนี่ยเป็นคุณซะมากกว่าคือหมายความว่าคุณสามารถทิ้งได้อย่างถูกต้องใครก็มาบังคับใช้กฎหมายหรือมามามาลงโทษคุณไม่ได้แต่ถ้าเป็นกฎหมายปัจจุบันเนี่ยนะฮะคือกวาดไปเลยว่าห้ามทิ้งเด็ดขาดเลยซึ่งอันนี้จะจะเดือดร้อนมากกว่าครับครับ
อ่า อืม ค่ะ อ่า ค่ะนะคะดังนั้นจริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่าจะมีการแก้กฎหมายให้มีความเข้มข้นขึ้นหรือไม่ยังไงก็ตามเนี่ยแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือจิตสำนึกของเราที่เราจะต้องช่วยกันดูแลน่านน้ำไทยกันอยู่แล้วนะคะนะคะค่ะ
ครับครับครับ
วันนี้ต้องขอบพระคุณนะคะท่านพัลลภนะคะขอบพระคุณมากๆนะคะได้มาบอกถึงความคืบหน้าในการที่จะเดินหน้าในเรื่องของการแก้พรบฉบับนี้ด้วยนะคะขอบพระคุณนะคะค่ะ
ครับครับขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะคุณผู้ชมอย่างที่บอกนะคะนะเราเองก็จะต้องมีการนะคะเตรียมความพร้อมทั้งเรื่องของกฎหมายเองไปจนถึงภาคของการปฏิบัติค่ะเพื่อให้สอดคล้องเป็นไปตามกฎกติกามารยาทของสากลด้วยในขณะเดียวกันเรื่องของจิตสำนึกของเราในการที่จะช่วยกันดูแลไม่ว่าจะบนบกหรือในทางทะเลนะคะก็สำคัญมากๆทีเดียวนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วของมองรัฐสภาขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามชมแล้วก็ขอบคุณนะคะสำหรับกำลังใจที่ส่งมาให้ด้วยนะคะและพบกันใหม่ค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ